อือฮึ ไปค่ะ เตรียม power box ขึ้นรถกัน เตรียมแบตเตอรี่ไปใช้ สรุปว่าเดินทางวันนี้เนาะ
ครับ
เดินทางวันนี้นะคะ วันพุธ อือฮึไปวันนี้เลยดีกว่า อันนี้ป๊าป๊ากำลังย้าย ตัว power box นะคะ โอเค เตรียมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ เก็บเสื้อผ้าเก็บที่นอนทำความสะอาดรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือเอามอเตอร์ไซค์ขึ้น เอาน้องสนิมขึ้น ทริปนี้จะเป็นทริปแรกที่เอาน้องหนิมไป นี้ที่ย้ายตัว power box นะคะ มาจากในห้องที่บ้านนะ ย้ายมาไว้ในนี้นะ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยววิ่งไปก็ชาร์จเพราะว่ามีแดด แบตเหลือๆ ไปเก็บของกันต่อ